สปอยด่วนมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันสามสิบสี่ ซันจิโกรธแค้นเจ้าควีนสุดๆ กระหน่ำรัว Summer Sale นะครับใส่เจ้าควีนจัดหนักจัดเต็ม สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสปอยยาวของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันสามสิบสี่ นะครับใครที่เป็นสาวกซันจิเนี่ยต้องไม่พลาดนะสำหรับตอนนี้ เพราะว่าก็มีเรื่องราวมากมายเลยนะครับให้ทุกคนได้รับชม แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นนะครับโอเคเพื่อไม่เสียเวลา ถ้าอย่างนั้นไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่า โดยเหตุการณ์ของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันสามสิบสี่ นะครับถูกเริ่มต้นขึ้นนะครับโดยเราจะได้เห็นนะครับก็จะเกิดระเบิดนะครับเกิดขึ้นทุกหนทุกแห่งนะครับจึงทำให้เหล่าบรรดาเกอิชานะครับที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยต่างวิ่งหนีระเบิดนะครับกันอย่างจ้าละหวั่นเลยนะครับจากสถานที่ที่พวกนางนั้นได้อยู่กันดูในตอนนี้ก็ได้มีการเฉลยนะครับสำหรับเกอิชาสาวที่ถูกซันจิทำร้ายนั้นนะครับเธอนั้นมีนามว่าอะไร โดยเธอนั้นนะครับมีนามว่าโอโซเมะโดยโอโซเมะนั้นไม่อยากจะหนีนะครับออกจากณสถานที่แห่งนี้นะครับถ้าหากว่าเธอนั้นนะครับไม่ได้พบสัตว์เลี้ยงของเธอ โดยสัตว์เลี้ยงของเธอนั้นนะครับก็จะเป็นหนูนะครับมีนามว่าชูจิโดยเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่โมโนสุเกะนะครับโดยในตอนนี้เขาพยายามจะคว้านะครับเมฆอัคคีโดยโมโนสุเกะนะครับก็พูดพึมพำกับตนเองจริงสิมันต้องเป็นความคิดที่ดีแน่ๆเลยในเมื่อฉันเนี่ยก็เป็นมังกรเหมือนเจ้านั่นถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันจะทำการจับเมฆอัคคีของเจ้าไคโดเพราะหากฉันเนี่ยไม่สามารถผลักเกาะนี้ได้แล้วก็อย่างน้อยเนี่ยขอแค่หยุดมันได้ก็พอแล้วเพื่อจะได้หลีกเลี่ยงกับเรื่องเลวร้ายที่ฉันไม่อยากให้เกิดฉันจะไม่มีวันปล่อยให้มันตกไปทับเมืองหลวงดอกไม้เด็ดขาดด้วยการถูกตัดไปนะบริเวณเวทีหลักนะครับเราจะเห็นว่าเหล่าบรรดาลูกน้องของกลุ่มร้อยศูนย์ไคโดนั้นต้องการจะหนีนะครับออกจากตัวปราสาทนะครับโอนิงะชิมะแต่ว่าเหล่าซามูไรนั้นนะครับก็พยายามขัดขวางนะครับไม่ให้พวกลูกน้องของไคโดนั้นนะครับออกมาข้างนอกได้และการถูกตัดไปที่การต่อสู้กันระหว่างซันจิกับควีนนะครับโดยควีนนั้นเปิดฉากการต่อสู้โดยโจมตีเข้าใส่ในตัวของซันจิโดยเจ้าควีนนั้นนะครับใช้ท่า Sparking Queen โดยจะเป็นการยิงแสงเลเซอร์นะครับออกจากดวงตาของมันนะครับซึ่งซันจินั้นก็ทำการกระโดดหลบนะครับการโจมตีนี้แต่ซันจินะครับนึกได้แหละครับว่าไอการโจมตีนี้เนี่ยเหมือนกับท่าประกายแสงวอลเคลี่นะครับของทางด้านอิชิจินะครับหนึ่งในพี่น้องบิสโมของเขาที่สามารถใช้การโจมตีแบบนี้ได้ซึ่งเจ้าควีนนั้นยังไม่หนำใจนะครับมาทำการโจมตีต่ออีกครั้งหนึ่งโดยการโจมตีครั้งนี้นะครับเล่นเอาซันจิเนี่ยถึงกับตกตะลึงเลยแหละครับโดยเจ้าควีนนั้นนะครับเอาสายฟ้าเนี่ยคุมร่างกายของตนเองแล้วก็ยืดคอนะครับเพื่อจับในตัวของซันจิ จากนั้นนะครับเขาก็ทำการส่งสายฟ้าของตนเองนะครับที่โคตรจะรุนแรงเลยนะครับทำการช็อตเข้าใส่ในตัวของซันจิซึ่งในระหว่างที่ซันจินั้นนะครับกำลังถูกโจมตีเข้าไปอย่างหนักหน่วงนะครับเขานะครับนึกได้แหละครับว่าท่านี้นะครับมันเป็นอีกหนึ่งท่าของพี่น้องของเขานะครับอย่างวินสโมกนิจินะครับด้วยท่าเฮนรี่เบลเซอร์ซึ่งการช็อตที่รุนแรงครั้งนี้นะครับเล่นเอาซันจินั้นนะครับล้มลงไปนอนกองกับพื้นเลยแหละครับกับการถูกช็อตที่รุนแรงเจ้าควีนนะครับเห็นแบบนั้นนะครับมันก็เลยหัวเราะร่าออกมาตอนนี้เนี่ยแกคงเข้าใจแล้วสินะว่านี่เนี่ยคือเทคนิคทั้งหมดของไอ้เจ้าพวกเจอมาเดเป็นซิกยังไงล่ะฉันเนี่ยตั้งใจจะเปิดเผยเกี่ยวกับพลังนี้ทั้งหมดของฉันเนี่ยหลังจากที่แกเนี่ยได้ใส่สูทนั้นซะเพราะว่าไอ้เจ้าพวกลูกๆของจัดนั้นน่ะเปรียบเสมือนผลงาน masterpiece ของมันซึ่งในระหว่างที่เจ้าควีนนั้นนะครับกำลังโม้อยู่นั่นเองนะครับมันก็ยังโจมตีอย่างต่อเนื่องนะครับโดยการยิงลำแสงออกจากดวงตาของตนเองเพื่อโจมตีไปใส่ซันจินะครับแต่ว่าซันจินั้นก็สามารถหลบหลีกไปได้นะครับซึ่งเขาพยายามจะหลบนะครับให้เร็วที่สุดเท่าที่จะหลบได้นะครับเพื่อไม่ถูกโจมตีโดยเจ้าควีนนะครับก็พูดใส่ซันจิในทันทีแกรู้หรือเปล่าถ้าฉันเนี่ยสามารถชนะแกได้ขณะที่แกน่ะยังใส่ชุดเรสูทนั้นอยู่มันก็เปรียบเสมือนว่าเป็นกรรมการในการตัดสินยังไงล่ะว่าวิทยาศาสตร์ของฉันนั้นเนี่ยเหนือกว่าไอ้เจ้าจัดยังไงเมื่อเจ้าควีนพูดจบนะครับก็ทำการเหยียดแขนซ้ายของตัวเองออกมานะครับซึ่งมันก็จะเป็นรูปแบบเดียวกันนะครับกับพี่น้องของซันจินะครับอย่างยงจินะครับและทำการจับตัวของซันจิเอาไว้เจ้าควีนนะครับก็เลยพูดกับซันจิต่อโดยควีนนะครับมันก็ได้โม้แหละครับว่าฉันน่ะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาการของไอ้พวกเจอมามาฉันเนี่ยได้ทดลองทุกสิ่งทุกอย่างและวิจัยมาแทบจะทั้งหมดแล้วซึ่งในระหว่างนั้นเองนะครับซันจิเนี่ยก็พยายามนะครับสั่งให้เจ้าควีนนั้นนะครับปล่อยตัวเขาลงซะแต่เจ้าควีนนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับทำการพูดโม้ต่อฉันเนี่ยสามารถเนี่ยใช้พลังของพี่น้องของแกได้เนี่ยแบบสบายๆเลยแต่ซันจินะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจแหละครับแล้วก็ทำการพูดตอบโต้กลับไปในทันทีโธ่ไอ้เจ้าบ้าแกอย่าทำเหมือนว่าไอ้เจ้าพวกนั้นเนี่ยเป็นคนในครอบครัวของฉันสิซึ่งในระหว่างนั้นเองนะครับเจ้าควีนนะครับก็ทำการใช้ท่านะครับของพี่น้องของซันจิอีกแล้วนะครับโดยจะเป็นท่าของยงจินะครับอย่างท่าวินดันตันแต่พอเป็นท่าโจมตีของควีนนะครับมันจะชื่อว่าวินควีนแทนโดยซันจินะครับที่ถูกโจมตีไปนะครับถึงกับร้องออกมานะครับด้วยความเจ็บปวดโดยการโจมตีของเจ้าควีนครั้งนี้นะครับทำให้ร่างของซันจิไปชนกับกำแพงแล้วก็ประตูนะครับด้วยความเร็วสูงในขณะที่นะครับร่างของซันจินั้นนะครับก็หมุนไปรอบๆนะครับจึงทำให้ซันจิก็มีเลือดออกมานะครับด้วยความเจ็บปวดนะครับจากการโจมตีที่โคตรจะรุนแรงของเจ้าควีนแต่ในระหว่างนั้นเองนะครับซันจิทำการแก้ทางของเจ้าควีนนะครับโดยการที่เขาใช้ลูกเตะเปลวเพลิงของเขานะครับทำลายแขนนะครับของเจ้าควีนโดยมีการกำกับไว้นิดนึงนะครับว่าซันจินั้นนะครับทำการหักสายนะครับเคเบิลที่เชื่อมกับกรงเหล็กของเจ้าควีนนะครับให้พังลงไปได้เจ้าควีนนะครับที่ถูกโจมตีกลับแบบนี้นะครับถึงกับร้องโวยวายออกมา ยี่มือของฉันไอเด็กนรกเอ้ยซึ่งหลังจากนั้นเองนะครับซันจินะครับก็ทำการพูดกลับใส่เจ้าควีนนี่เจ้าควีนฉันเนี่ยจะให้คำแนะนำอะไรกับแกหน่อยละกันถ้าแกน่ะอยู่ต่อหน้าฉันห้ามพูดถึงชื่อไอ้เจ้าพวกนั้นต่อหน้าฉันเด็ดขาดและซันจินะครับก็ทำการโจมตีนะครับด้วยท่าฟรานเชสสไตล์ของตนเองโดยจะเป็นลูกเตะของซันจินะครับเข้าไปที่ท้องของเจ้าควีนอย่างเต็มแรงนะครับเล่นเอานะครับทำให้เจ้าควีนนั้นเลือดออกมาจากปากเลยนะครับจากแรงกระแทกจากท้องก็คือเป็นการกระอักเลือดออกมานะครับด้วยความรุนแรงจากการโจมตีซันจินะครับก็เลยบอกเลยแหละครับว่าไม่มีทางหรอกที่ลูกเตะของเขานั้นนะครับจะใช้ไม่ได้ผลกับเจ้าควีนนะครับอย่างน้อยในตอนนี้นะครับเจ้าควีนเนี่ยก็อ่อนแอลงไปเยอะเลยนะครับจากการที่ถูกลูกเตะนะครับของซันจิรัวๆแบบนี้และซันจิก็เลยบอกเลยแหละครับว่าจริงๆแล้วฉันเนี่ยยอมรับในโชคชะตาของตนเองแล้วแต่เจ้าควีนนั้นนะครับดูเหมือนว่าจะไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่นะครับและมันก็หัวเราะร่าออกมาและทันใดนั้นเองนะครับร่างกายของมันก็ค่อยหายไปนะครับก็คือล่องหนไปเลยนะครับเล่นเอาซันจิถึงกับประหลาดใจสุดๆเลยที่อยู่ดีๆนะครับเจ้าควีนนั้นหายไปโดยเจ้าควีนนั้นนะครับก็ได้ทำการพูดออกมาในทันทีมันก็คือความสามารถของแกยังไงล่ะ Stealth Black ซันจินะครับถึงกับตกใจเลยแหละครับอย่าบอกนะว่าแกเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันแต่สิ่งที่มันช็อกไปยิ่งกว่านะครับซันจิก็สามารถหายตัวได้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นความสามารถนะครับในการล่องหนของซันจินะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ทำให้เจ้าควีนนั้นช็อกเหมือนกันเลยนะครับที่ซันจิก็สามารถหายตัวแบบนี้ได้เจ้าควีนนะครับถึงกับโวยวายในทันทีจะบ้าหรือไงเจ้านี่มันหายตัวได้อีกแล้วเหรอไหนมันบอกว่ามันไม่ได้ใส่ชุดเรดสูทยังไงล่ะอย่าบอกนะที่มันหายไปได้เนี่ยเป็นเพราะว่าการเคลื่อนไหวของมันนั้นเร็วสุดๆเลยความเร็วของมันนั้นก็เหมือนกับว่ามันล่องหนอยู่แต่ไอ้เจ้าบ้านั่นเนี่ยก็ดูโง่สิ้นดีเลยการทำแบบนั้นเนี่ยมันก็โคตรเปลืองพลังงานสุดๆเลยนะสิแต่ในระหว่างนั้นเองนะครับก็มีหนูนะครับวิ่งเข้ามานะครับในห้องการต่อสู้กันระหว่างซันจิกับควีนซึ่งโอโซเมะนะครับที่อยู่บริเวณนั้นและตามหาหนูของตนเองอยู่นะครับเมื่อเห็นหนูนะครับก็เลยไปหาหนูในทันทีโธ่เจ้าหนูน้อยจูจิเจ้าเนี่ยปลอดภัยนี่ต้องขออธิบายนิดนึงแล้วกันนะครับก็คือโอโซเมะกับหนูนะครับไม่เห็นใครเลยในห้องนั้นนะครับเนื่องจากว่าควีนกับซันจิเนี่ยล่องหนอยู่ไงจึงทำให้นะครับก็คิดว่าในห้องนั้นเนี่ยไม่มีใครอยู่โดยโอโซเมะนะครับพยายามบอกให้เจ้าหนูจูจินั้นนะครับรีบหนีมาจากที่นี่ซะนะครับในระหว่างที่สองคนนี้นะครับยังไม่ปรากฏตัวออกมาซึ่งเจ้าควีนนะครับเห็นว่าโอโซเมะนั้นนะครับกำลังเคลื่อนไหวอยู่นะครับก็เลยพูดออกมายายเกอิชาโอโซเมะเนี่ยยังสามารถขยับตัวได้หรือไงเจ้านั่นเนี่ยบังอาจปฏิเสธในตัวของข้าเนี่ยนับสิบครั้งเลยขนาดวันนี้มันก็ยังปฏิเสธรักข้าอีกหลังจากที่โคมุราสกิ number one ของฉันเนี่ยได้ตายลงไปเธอน่ะปฏิเสธบอกว่าป่วยเนี่ยวันนี้ฉันก็เห็นเลยว่าเจ้านี่เนี่ยแข็งแรงดีนี่หว่าโดยเจ้าควีนนั้นนะครับระหว่างพูดเนี่ยก็ขยับเข้าไปใกล้ๆนะครับในตัวโอโซเมะขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเมื่อกี้เนี่ยการโจมตีมันยังไม่มากพอในการกำจัดเธอถ้าอย่างนี้เนี่ยฉันจะกำจัดเธอเนี่ยให้มันชุดใหญ่ไฟกระพริบมากกว่าเดิมเลยละกันโดยซันจิในตอนนี้นะครับที่เขานั้นนะครับอยู่บนกลางอากาศนะครับเห็นว่าเจ้าควีนนั้นกำลังจะโจมตีนะครับเกอิชาหญิงโอโซเมะนะครับก็เลยทำการจะพุ่งไปนะครับเพื่อจะช่วยเหลือ โดยจะเป็นนะครับการประสานรวมกันของทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงกระดูกชั้นนอกของซันจิพละกำลังความเร็วนะครับแล้วก็ฮาคิเกราะของเขาที่เขานั้นนะครับฝึกฝนมาทำการประสานรวมกันนะครับจนทำให้ซันจิรู้ได้ทันทีเลยครับว่าตอนนี้นะครับกำลังขาของเขานั้นแข็งแกร่งมากกว่าเก่ามากขึ้นนะครับและเขานั้นนะครับยังสามารถทนความร้อนได้มากกว่าเก่าขึ้นเยอะด้วยซึ่งนะครับเราจะได้เห็นเลยเลยครับว่าขาของซันจิในตอนนี้นะครับก็เป็นเปลวเพลิงนะครับที่ส่องสว่างมากยิ่งขึ้นและก็มีพละกำลังนะครับที่มากขึ้นด้วยโดยซันจินะครับใช้ท่าอีฟริชชองนะครับหรือว่านะครับลูกเตะปีศาจวายุซึ่งในระหว่างที่เขานั้นนะครับกำลังบินไปเพื่อไปเตะนะครับในตัวของเจ้าควีนนะครับเขารู้ได้ทันทีแหละครับว่าความเร็วนะครับแล้วก็พละกำลังของเขาในตอนนี้มากกว่าแต่ก่อนนะครับมหาศาลเลยซึ่งนะครับซันจินะครับก็ตะโกนใส่เจ้าควีนด้วยนะครับด้วยความโมโหฉันรู้แล้วทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นฝีมือแกสินะไอเวนเอ้ยซึ่งแน่นอนนะครับซันจินะครับเขารู้แล้วแหละครับว่านะครับทั้งหมดนี้นะครับเขานั้นไม่ได้ทำร้ายนะครับเกอิชานะครับอย่างโอโซเมะเลยนะครับแต่เป็นเจ้าควีนต่างหากที่ทำร้ายนะครับและทำการใส่ร้ายเขาซึ่งซันจินะครับทำการเตะเจ้าควีนนะครับรัวๆเลยนะครับจนทำให้เจ้าควีนในตอนนี้เนี่ยก็คือไม่ได้ล่องหนแล้วนะครับเจ้าควีนนั้นบาดเจ็บสุดๆเลยนะครับจากการที่ถูกซันจินั้นโจมตีนะครับที่ท่อนบนของตัวเองนะครับอย่างรัวๆซึ่งซันจินะครับทำการโจมตีนะครับแทบจะทุกส่วนในร่างกายของเจ้าควีนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนไหล่คอคางท้องหางต้นขานะครับและเผด็จศึกนะครับด้วยท่า Beef Bird นะครับด้วยความโกรธแค้นสุดๆเลยนะครับที่เขานั้นนะครับถูกช่วงชิงพลังไปเป็นเพราะว่านะครับเป็นการหลอกลวงนะครับของไอ้เจ้าควีนนะครับและก็เป็นการจบตอนไปนะครับด้วยลูกเตะนะครับของซันจินะครับที่โคตรจะแรงสุดๆเลยนะครับทำให้นะครับเจ้าควีนนั้นนะครับกระเด็นไปไกลและขาของซันจินั้นนะครับก็เต็มไปด้วยไฟนะครับแล้วก็เป็นเอฟเฟกต์นะครับสายฟ้าสีขาวนะครับด้วยความรุนแรงแล้วก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันสามสิบสี่นะครับด้วยความเฟี้ยวฟ้าวความเท่นะครับของพี่ซันจิเลยเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างครับซันจิเราถูกหลอกแล้วนะครับและชุดเรสูจะทำยังไงล่ะเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ